คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ชอบสิ่งต่างๆหลากหลายหากได้มีเจตนาทำร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มีภาพยนตร์จากประเทศไต้หวันค่ะ มาแนะนำให้รับชมรับฟังแล้วก็มาพอดแคสต์เดี๋ยวเรามาเมาส์กันนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Marry My Dead Body หรือในชื่อไทยว่าแต่งงานกับผีเป็นภาพยนตร์ในปี 2022 นะคะ หรือ 2565 ค่ะ ระยะเวลาของหนังคือ 2 ชั่วโมง 9 นาทีในช่องทางรับชมของ Netflix Netflix Thailand มีภาคไทยค่ะ โอเค ถ้า ไม่รู้จะพูดยังไง เรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของฝั่ง ไต้หวัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดไทเปเป็นจีนนะใช่ไหมก็คือเหมือนคล้ายๆคนจีนนะคะ เรื่องความเชื่อต่างๆที่แบบเกี่ยวกับผีผีสางๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อย่างนี้ดีกว่า ถ้าชอบแนวตลก ถ้าชอบแนวซึ้งกินใจความสัมพันธ์ relationship ของเพื่อน คนรัก พ่อแม่ ดูเพราะในเรื่องมีทั้งเรื่องของผีแต่ก็ไม่ได้แบบ อะไรนะแต่เปิดเรื่องมานี่หูตูดฉ่ำเลย อันนี้ไม่ spoil นะคะก็คือถ้าชอบแนว สืบสวนสอบสวนแบบน่ารักน่ารักหนังสไตล์แบบ ฮ่องกงสมัยก่อนอย่างเงี้ยดูเลย หนังแบบ คล้ายๆหนังคนไทยอะตลกแบบ คนไทย get มุกอะ get มุกจริง คนไทย get มุกมากเลยคือที่ผมชอบบอกว่าไต้หวันคล้ายๆไทยค่ะจริงๆ get มุกจริงๆถ้าเธอได้แนะนำแบบ หนังวัยรุ่นอะดูเถอะ สืบสวนสอบสวนนิดๆมาปนหน่อยๆให้มันดับให้ในเรื่องมันรันไปได้ค่ะ นั่นแหละดูเถอะ ประมาณนี้ค่ะคือไม่ได้สนุกจ๋าหรืออะไรแบบหาว่าผมแบบ ทำเสียเวลาคือถ้าชอบแบบ ใครไม่ชอบไม่รู้อะแต่ถ้าคือที่ผมเอามาคือ มันโดนผมทุกอันนะเพราะถ้าไม่ได้โดนผมไม่เอามาขึ้นอยู่แล้วค่ะ คืออาจจะมีติติงทำแอคว่าแบบอยากให้เพิ่มนู้นเพิ่มนี้เพราะว่าเราเป็นเกิดเป็นคนไม่คนเราไม่คนก่ออะ เราเป็นคนตีอะเราชอบตีอยู่แล้วอะแต่ก่อไม่ใช่แบบทำเองผมทำไม่ได้ ไอ้ผมตีชอบมากผมชอบแบบ วิจัยคนอื่นทำให้ตัวเองดูแบบ มั่นน่ะดูแอคเนี่ยชอบ แต่เชื่อเถอะดูมันให้อะไรมากไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าเมื่อวานใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผม96 นาทีอะ จริงๆในวันจีผมดูต่อกันนะคะผมดูเรื่องนั้นก่อนแล้วผมค้างมากผมเลยมาดูเรื่องนี้ต่อ ค้างเหมือนกันแต่ได้ปลดล็อกกว่า ทำให้ผมใจฟูมากกว่าเดี๋ยวไปดูกันยังไงผมขอให้พี่ๆทีมงานขึ้น spoil ได้ไหมคะผมได้ใส่สุดเลยล่ะ พี่ๆขึ้น spoil เลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ค่ะคือที่บอกอะคือกะมาดูอะเขาบอกตลกก็เลยมาดู ไม่เห็นเจนเห็น เหมือน category เขาบอกเป็นตลกนะแล้วก็มีผีผมก็ชอบผมก็ดู โอ้โหทำหมดร้องไห้สองสามฉากอ่ะ ก็เลยบอก มาแต่ที่ผมจะอ่านน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมรีบนอน ตื่นตี 4 ครึ่งค่ะอันนี้มา3 ทุ่มค่ะจริงๆไม่อยากให้เกิน3 ทุ่มครึ่งแต่มันต้องอัพโหลดอีก ผมไม่ขออนุญาตเร็วเลยนะคะกราบขออภัยนะคะ เป็นเรื่องความเชื่อของไต้หวันที่ผมบอกอะค่ะเกี่ยวกับซองแดงแต่งผี ผมมาฟังไม่ชัดว่าที่ต้องมาแต่งเพราะว่าผีเนี่ย ตายโหงหรือเปล่า หรือว่าทำเพื่อให้อะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าแกตายโดยรถชนตาย คือคนไทยเขาคงไม่ตายโหงอ่ะ แต่เพื่อเป็นอุบัติเหตุแหละเป็นความเชื่อค่ะก็เลยไปทิ้งซองแดงไว้แล้วคือเขาบอกว่าไม่มีถ้าคนที่หยิบอาจจะมาแต่งงานแล้วพระเอกแล้วหยิบพระเอกมันไม่สนใจค่ะ แล้วเขาวางเนื้อเรื่องว่าพระเอกเป็นแบบเหมือนคนเกลียดเหยียดเพศอะเกลียดตุ๊ดอะ เกลียดตุ๊ดเกย์อะอย่ามาโดนตัวไม่ชอบอะ แล้วก็แบบอุใส่ได้เลยอย่างเงี้ย แล้วแกก็มันหยิบไปโว้ยว่าอาบงอากงอาอาม่าต่างๆกับเพื่อนอาม่าน่ารักมากฉากนี้ แล้วก็วิ่งมาบอกอุ้ยไม่มีนะคนสมัยนี้ใครจะมาหยิบซองแบบ โอ้โหมันคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะต้องเป็นคนที่มีอะไรนะมีความกล้ามีจิตใจดีก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่มาพระเอกก็ไม่เชื่อ แล้วก็บอกว่า พวกอาม่าบอกเดี๋ยวเจอเรื่องซวยนะถ้าไม่ทำตามเนี้ยโหแกโดนยับเลยทุกอย่างที่แกขนาดเคลียร์มือแล้วยังโดนอ่ะ แล้วก็มีมุกตลกซองแดงของหัวหน้าให้ไปใส่ซองให้แกนึกว่าผีแกไปเที่ยวทิ้ง6,000ก็ตลกดีแต่ผมจะเรียกตามตรงเลยว่า พูดกับไต้หวันเอาจริงนะ ไว้ใจไม่ได้ละนะตอนเนี้ย ไว้ใจไม่ได้ไปกันใหญ่ละ ไปหนักเอาหนักเอาสุดเอาแบบไม่สนอะไรเลยอ่ะ โหดร้ายมาก <coughs> มาผมตัดไปเลยนะฉากนั้นมา กลับมาฉากนี้ฉากคือ ฉากพระเอกอะทะเลาะกันแบบมันก็มีอย่างนี้แหละอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบ ต่างเหมือนเป็นหนังแพลตฟอร์มที่แบบว่าผีมาอยู่กับคนแล้วก็บอกให้ทำนู่นทำนี่จนแบบเฮ้ยทำเรื่องของมึงอะกูไม่อยากทำแล้วทำไมอะ ไม่ทำแล้วเว้ยแบบมันต้องมี conflict เล็กน้อยทะเลาะกันหน่อยอย่างเงี้ย แต่ค่อยกลับมาดีกันแต่ยิ่งรักกันเป็น step แล้วนี่ออกใช่ไหมคะเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบเหมือน วัดใจกันหน่อยอะฉากนี้ผมไม่ชอบฉากที่พระเอกแบบ เอาป้ายชื่อเพื่อนอะป้ายชื่อไอ้อีกคนพระเอกอีกคนผมก็เรียกไม่ถูกอะเพราะเขาเป็นพระสามีพระเอกเป็นภรรยา แต่ในเรื่องคือพระเอกเป็นนายเอกส่วนเพื่อนเป็น นางเอก อ๋องงเลย พระเอกกับนายเอกพระเอกกับนายเอก พระเอกในเรื่องเป็นภรรยาเป็นพระเอกส่วนอีกคนที่เป็นสามีเป็นนายเอกโอเคถูกแล้วมา แกเอาป้ายหลุมศพไปป้ายชื่อที่ไว้ในบ้านมันหนังจีนที่เป็นป้ายแบบเขียนอะ แกไปหาแฟนเก่าไอ้นายเอก ไปก็แบบตอนแรกกะไปใส่แบบเอ้ยเมียก็พูดดีแบบทำไมอะ แล้วพอพูดไปพูดมาเฮ้ย ไอ้แฟนเก่าอะก็ไม่ได้อยากแต่งงานอยู่แล้วหรอกแล้วพระเอกก็โกรธแทนเลยฮะ ไม่อยากแต่งไม่บอกเขาไปนะ มึงไปหลอกเขาไปบอกก็ไม่อยากทำให้เสียใจบอกก็นั่นแหละมึงทำให้เขาเสียใจ มึงไม่บอกไปล่ะมึงจะมาแบบนั่นทำไมกักหรือว่านู่นนี่นั่นทำไมมึงก็บอกเขาไปสิเอามึงไม่อยากแต่ง มันมาหลอกอย่างนี้แบบแล้วเขาคิดยังไงผม ตอนแรกมึงทะเลาะกันมึงจะมาแก้แค้นมึงกับอยู่พูดด้วยกันถึงบอกว่ามันเป็นคอนฟ lict มันเป็นความ ที่แบบมาแต่ผมเลยใจฟูเขาที่ผมบอกอ่ะ แล้วก็เลยรู้เฉลยว่าพ่อของนายเอกพ่อของเมาเมาอ่ะ มาขอให้ไอ้แฟนเก่าไปแต่งในงานแต่งผีให้ ทางที่งานแต่งแกก็มาบ่นว่าเฮ้ยเรื่องอะไรสาระเอาใครมาก็ไม่รู้ ก็เลยรู้แล้วก็ ไอ้พระเอกอะที่ตอนแรกเหยียดทุกอย่างอะเหยียดเพศแบบ เหยียดนู่นเหยียดนี่ของ ก็เลยเหมือนแบบยอมรับทุกอย่างแล้วอะนะก็แบบเหมือนกับแบบมันเดือดแทนไอ้เดือดแบบเฮ้ยมึงไม่รู้สึกแบบอะไรเลยเหรอ ชาที่ผมเลยร้องไห้เลยคือพระเอกแม่งเป็นแบบ คือแม่งเป็นคนดีแต่คือไม่ได้แค่คนเคยเกลียดตุ๊ดอะ เขาไม่เป็นชายแท้ระดอนเนี่ยแล้วก็มาเจอเขาไปปรับตัวไม่ถูกอะคือแบบ ตุ๊ดเกย์หรือสาวสองหรือต่างๆอะ คือต้องไปผมมาโชคดีผมมีเพื่อนมีน้องที่เป็นอย่างเงี้ยผมก็เฉยๆ เอาจริงนะให้มันเกิดกับผมก็ได้ให้ลูกให้หลานผมเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นทอมอะไรก็เอาเหอะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปทำไอ้ผู้ที่แม่งทำเรื่องเหี้ยแม่งน่ารำคาญมากกว่านี้ ไม่เป็นคนมันวิไอ้เหี้ยลูกหลานเราแค่ชอบผู้ชายผู้ชายเท่าผู้ชายมันผิดตรงไหนวะผมก็เลยงงผมไม่รู้ไงว่าผู้ใหญ่คิดยังไงแต่ตัวผมเฉยๆมากมันแล้วทำแม่งจะชอบเหรอมันผมชอบเกาหลีผมชอบ แบบเจอใครผมก็ชอบเงี้ยผมเจอใครผมก็รักหมดเลยแบบ อยากร่วมชีวิตอย่างเงี้ยมันกับ มันอาจเป็นรสนิยมเลยแล้วมันกับไปตัดสินเขาเป็นคนไม่ดีหรือเราไม่ชอบเขาเพราะอย่างนั้นมันใจแค่นะวะ ไม่ได้ทำให้ตอบแล้วดูสวยหรูแต่มันเป็นจริงผมคิดจริงๆไม่เคยคิดเรื่องที่จะแบบอะไรกับ ผู้นี้เลยถึงโน่ค่ะให้ลูกเป็นทอมได้ก็แล้วแต่จะชอบผู้หญิงด้วยกันก็แล้วแต่ ทำไปเลยอย่ามาทำแบบอย่าไปติดยาไม่รู้นะติดยาแม่งเสียสุขภาพไปหาเร็วไปติดคุกอีก ติดคุกติดตารางอีกไปขายยาไป ทำไปทำเถอะ เรียนให้เก่งเอาตัวให้รอดก็พอทำไปเถอะ มากลับมา พอฉากนี้ที่พระเอกขึ้นไปแล้วเดือดแทน เหมาเมาอ่ะนายเอกเราอ่ะเลยรู้สึกว่าโห ผมนึกถึงฉากเรื่องนึงเลยอาจจะลางๆไปนะคะเรื่อง Douglas Buyer ครับมาจากหรือมาถ้าจำรู้จำชื่อถูกปะนะ ที่ในเรื่องจาเรตโต้แต่งมัน แต่งหญิงอ่ะ แล้วก็ไปเดินมาน่ะแบบไปเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ไปเดินกับแมทธิวแมคคอนาเฮ ก็ไปเดินกันแล้วแกชอบกวนตีนไว้อยู่สองคนอ่ะเพราะ ในเรื่องแมทธิวเป็นคนไม่สนโลกอ่ะนุ่มไม่สนเฮีย แล้วแบบพี่จาเล็กก็แบบอะไรไหน เธอทานนี่ไปเพจก็ใส่ๆไปเถอะโอ้ผ่านหน้าแต่หน้ามันคาใส่ๆไปเถอะ เอาเลยซื้อเลยก็ซื้อไปรีบไป แล้วอะไรอ่ะแต่แล้วอะไรอ่ะแค่นี้ก็ต้องบ่น เราไปสองอันเลยแกไม่ต้องเลือกเอาไป แล้วอันนี้น่าดีอันนี้ไปด้วยดีกว่า ระหว่างเลือกอยู่ แม่งเหมือนเจอใครสักคนเหมือนเพื่อนเก่าหรือใครของจาเหรียญเดินมา อ้าวไอ้ตุ๊ด เอ้ยมาทำอะไรวะไอ้เหี้ยมึงเป็นเอดปะเนี่ยไอ้เหี้ยตุ๊ดมึงไปก้าวไก่ด้วยแม่งติดเชื้อ แล้วก็เข้าไปแกล้งเขาไปแกล้งจาเลตจาเลตก็เล่น ตุ๊ดตุ๊ดทั้งที่ตัวจริงแม่งเหี้ยตัวจริงแม่งโหดมากพี่จาเลตตัวจริงแม่งโหดแต่เล่นมันก็เล่นแบบ เอ้ยแบบก็แบบไม่อยากตอบโต้ หนีเดินหนีคือแบบพยายามแบบนู่นนี่นั่นถ้าบอกจะไม่ผิดนะ ไอ้เหี้ยพี่แมทธิวเดินเข้ามาฮะมาว่าไงนะ แล้วเขาไปซัดเลยบอกว่า อย่าให้เห็นมึงเรียกเพื่อนกูเว้ยนี่อีกครั้งนะ แบบ ทางที่ก่อนหน้านี้แม่งบ่นพี่จาเล็บยับเลยว่าเฮียน้ำครับเรียกกูอยู่นั่นแหละ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งคือคนแม่งก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ ผมก็บอกเฮียผู้ชายแม่งเท่ว่ะในเรื่องนะ บอกป่ะ ซื้อเสร็จยังเลือกเสร็จยัง อันนี้ว่ายังไม่เสร็จเลยอ่ะ พี่บอกไปเถอะอ่ะไปก็ไปแบบ แล้วพี่จาเล็ตแม่งแบบ มองไปยิ้มยิ้มอ่ะ แล้วที่มันจะบอกอะไรอ่ะอะไรอ่ะแบบ คือแม่งเท่ผมว่านึกถึงฉากนี้เลยแบบ ไอ้เหี้ยเห็นแล้วแบบแม่งใจฟูใจฟู ไอ้เหี้ยตุ๊ดเกย์ทอม ไอ้ เลสเบี้ยนหาแม่งไม่ได้เป็นโรคติดต่อไอ้เหี้ยผมบอกหลายคนแล้วเป็นที่พันธุกรรม เป็นพันธุกรรมใน ตัวของพวกเราที่แหละมันเลยส่งผลไปมันไม่ได้แบบเห็นโอ้ยเหี้ยเห็นอยากเป็นทอมจังเลยอยากเป็นตุ๊ดจังเลยอยากเป็นสาวสองจังเลยอยากเป็นเกย์จังเลยมันไม่โรคติดต่อนะ โดนตัวกันมันไม่ติดมันได้หายใจร่วมมันติดนะ มันเป็นอยู่ในไฟสบิเขาเรียกในสปีชีส์ในโครโมโซมไอพันธุกรรมของร่างกายแล้วมันมาอยู่แล้ว งงดิผมก็งงจนหมด แต่ผู้แบบว่าวิจัยเขาวิจัยมาแล้ว พวก journal ต่างๆ journalist สมัยนี้เขาลงมา เขาวิจัยมาแล้วว่าจากคนที่เนี้ยโอกาสที่ลูกจะเป็นเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยปุ๊บมีเท่าไหร่ โอ้โหก็เลยแบบ แล้วพอจากนั้นแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบพอเติมเกย์แล้วเสร็จแล้วพวกเราเนี่ยเติมเกย์เสร็จแล้ว แล้วพวกพระเอกก็เลยเอ้าหายไปไหนวะพระเอกได้มาตาม หาไม่เจอคือนายเอกเราอ่ะเมาอ่ะ มันนั่งตรงริมน้ำแบบเหงาเศร้าๆอ่ะแล้วก็พาพระเอกก็พาหมามาน่ารักมากเป็นเจลเซลไปด้วยว่า น่ารักเป็นตัวเมียจะตัวอ้วนแหวนนอนตะแคงขาแบบไม่ติดกันอะ เวลาเราตะแคงสมมตินอนตะแคงซ้ายมือขวาไม่ติดกันอะคืออ้วนแบบนั้นแหละคือลอยอะตลกอะน่ารักมาก แล้วก็พามาแล้วแบบว่า เพก็เลยบอกเอ้ยแบบ ไอ้นี่นะจะซื้อเกงในใหม่แล้วไม่จะทำให้ยิ้มคือพระเอกเป็นคนคูลๆอะทำให้ยิ้มแกเป็นชายแท้ แล้วนางเอกก็บอกโอ้ยง้อคนเรื่องนี้ฮะ ใครบอกไหมว่าทำไม่ต้องง้อคนอย่างนี้ มันก็ดูน่ารักและฉากนี้ทำผมร้องไห้ต่ออีก แกก็บ่นว่าตั้งแต่มีกฎหมายเท่าเทียมก็เลยอยากแต่งงานไม่ได้ผิดที่แฟนเก่าก็หรอก ผิดที่ตัวเองที่แบบอยากคิดไปไกลอะว่าแบบรักมากก็เลยอยากอยู่ด้วยกันอยาก แต่งงานที่มีสมรสเท่าเทียมต่างๆอะเพราะว่า พอสมรสเท่าเทียมอะอย่างที่บอกอะ บางทีที่ผมมองนะอย่างเขาเป็นคู่ผู้หญิงผู้หญิงอย่างเงี้ยหรือผู้ชายผู้ชายต่างๆเขาจดทะเบียนไม่ได้เป็นคู่ชีวิตไม่ได้ซึ่งเวลาเขามีมรดกอะไรตรงเนี้ย มันก็จะไม่ตกอยู่ที่คนที่เขาเหมือนนั้นเนี่ยมาทำประกันนะคะ ประกันไม่สามารถทำให้ เหมือนกับ ที่ไม่จะเป็นเชื้อสายขึ้นบนลงล่างได้อะ ผมใช้ว่าขึ้นบนลงล่างมาเพราะว่าผมเรียนมาที่ผมคุยมาแต่ไม่ได้อธิบายนะ มันคล้ายๆกับว่าผมอยากจะหมายถึงทหารที่อยู่ในสามก๊อปอะแต่ผมพูดแค่ว่าทหารนะผมแค่ไม่ได้อธิบายเหมือนกันว่าขึ้นบนก็คือพ่อแม่ ขึ้นบนซ้ายขวาซ้ายขวา ก็คือสามีภรรยา แล้วก็ลงล่างก็เป็นลูก แล้วถัดจากนั้นไปก็เป็นแบบ ลูกหลานเลนลือแล้วก็เป็นแบบพี่น้องเราอะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นแบบถอยลงมาเขาจะมีระดับขั้นอยู่แล้วค่ะ พอเป็นประมาณนี้เนี่ยเหมือนกันแบบถึงมาสมรสเท่าเทียมก็ปลดล็อกนะ เพราะว่าคนอ่ะมันเซ็นให้พันใหญ่พี่ได้กันว่าเขียนชัดเจนว่าแบบทิ้งให้แบบอย่างเงี้ย เพราะมันเขาก็ไม่ได้ทำประกันอะไรก็ไม่ได้ เพราะประกันมันเขียนผู้รับผลประโยชน์แล้วมันเขียนคนนอกไม่ได้ไง เราเขียนผมเคยเขียนคนอื่นนะเขาบอกไม่ได้ผมก็เลยเอ้าเหรอพี่แบบ ผมบอกก็บางทีถ้าแบบเราไปด้วยกันทั้งบ้านอย่างเงี้ยแล้วผมให้ทุกคนที่เป็นครอบครัวผมอะ จะบึ้มพร้อมกันอะก็ไม่มีใครดูแลเรื่องใครได้ไปสิ ผมก็อยากทิ้งไว้แบบสักไอ้เนี่ย เพราะถ้าเป็นสูตรผมนะสมมติว่า 100% เวลาเขาแบ่งมาเวลาเขาแบ่ง พูดแบบว่า เวลาเอาประกันสมมติว่าเราแบบ แบ่งเนี้ยผมว่าให้พ่อให้แม่ สมมติว่า 100% ใช่ไหมให้พ่อให้แม่50-50ก็ ทั้งสองท่านคนละ50-50รวมเป็น100ถ้าท่านใดท่านหนึ่งจากไปก็อีกคนนึงได้100แล้วจากไปพร้อมกันก็เรียบร้อยศูนย์ ผมก็จะทิ้งไว้แบบ สมมติว่าผมให้แบบพ่อแม่พี่เงี้ยแล้วผมให้อีกคนนึงเงี้ยเป็น 1% คือทุกคนหมวกกันไว้ให้มันแบบ50 40อีกคนนึง9อ่ะ เหลือ1ผมให้อีกคนนึงนี่1พี่ที่เขาทำเป็นเอเย่นบอกว่าไม่ได้ ว่าเอาเหรอว่าทำไมให้1อะบอก ก็เป็นเผื่อคนไม่ของผมมาไปก็เหลือให้คนนอกไปเถอะ ผมไม่อยากให้มันตกอยู่เสียสาธารณสมบัติของประเทศ ผมอยากให้มีคนที่เอาเงินไปกันมาให้ผมไปใช้เหรอ จะได้แบบ รุ่งเรืองอย่าไปกินอย่าไปเที่ยวไปทำบุญเอาเลยแล้วแต่ เอาเลย พอตกเป็นภาษีเดี๋ยวโดนเอาไปดูงานต่างประเทศเดี๋ยวไปดูเอกอย่าเลยแหละมา ต่อ นายเอกที่นั่งซึมอยู่เนี่ยก็เนี่ยมีสมบัติก็เดินไปไกลเงี้ย เราก็เลยแบบพี่ก็บอกไม่เป็นไรแบบเข้าใจแบบ ขอโทษด้วยนะที่แบบเป็นเฟรมเป็นชายแท้ไงก็ไม่มีความเข้าใจเรื่องแบบนี้อาจจะแบบแข็งแกร่งกระด้างหรือประมาณนั้น แล้วสุดท้ายฉากที่ทำให้ผมร้องไห้ซ้ำคือว่า แล้วแกพูดแล้วแกทำตาคอพระเอกพูดอ่ะ พอเห็นนายเอกเสียใจแกก็เหมือนปลอบแบบ ไหนๆก็เขาเรียกว่า <coughs> บอกว่าชาติก่อนฉันเป็นหมาแล้วนายเลี้ยงใช่ไหม งั้นชาติเนี้ย เดี๋ยวฉันเลี้ยงนายกันนายดีอย่างนายก็ให้หาให้ใจถูก เดี๋ยวฉันเลี้ยงนายต่อชีวิตเลย แล้วตอนพูดคำนี้น่ะไอ้ที่ผมว่าน้ำตาไหลแล้วอะ แล้วแบบพี่นายเอกก็แบบ ซึ้งตามอะแล้วแบบ ถ้าตอนนี้ฉันโพสไอจีได้นะฉันจะถ่ายรูปเธอสองคน ก็คือ พี่พระเอกกับน้องหมาของแกอะ แล้วแกจะโพสต์ลง story ในจีว่าขอบคุณสองหนุ่ม ขอบคุณทั้งสองหนุ่มนะก็คือสองแหละ ทางพี่เบกกับน้องหมาเนี่ยว่าแบบว่า โชคดีที่ได้เกิดมาเจอสองคนนี้ทำให้รู้จักคำว่ารักแบบนี้โอ้โหกูร้องเลยแต่กูร้องเลยแบบ ไอ้ดังซึมแอบร้องเลยแบบอะไรวะเนี่ย แล้วคือเพลงต่อเนื่องมาอีกแต่มีร้องอีกมันบอกว่า คือโห คือผมอาจจะเป็นคนร้องไห้ง่ายก็ได้มัน emotion มันสูงอะ เป็นคนใจบางอะจะได้เจอหน่อยผมว่าร้องแล้ว แล้วก็ฉากที่พระเอกโดนยิงจับขึ้นมาผมคิดว่าจะไม่รอดแล้วเพราะพระเอกแบบว่าพระเอกมันพูดแบบ แบบเดี๋ยวฉัน เป็นเพื่อนนายเองนะตอนนี้ฉันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นผีเป็นเพื่อนนายแล้วนะ แล้วนายเอกเคยบอกว่าโอ๊ยผีไม่รู้จักทุกคนนะไอ้บ้าแบบไม่ใช่ใครตายถ้าจะกูจะรู้จักกูจะเดินเจอนะไม่ใช่นะเพกเขาแซวเอาเหรอไม่ใช่กันนะแต่เพกเลยตอนเนี้ยฉากในแกเลยบอกเดี๋ยวเราคงได้รู้จักกันแล้วนะไอ้พวกนี้แบบโอ้โห เหี้ยกูก็จะร้องอ่ะ แล้วสุดท้าย ไม่พี่นายเอกเราอ่ะใช้พลังคลื่นสุดท้ายไปสิงทุกคนเลยใช้พลังเยอะมากสิงให้ทุกคนเบี่ยงรถออกทางซ้ายเขาอยู่ติดบนสะพานนะบนรถไอ้รถพยาบาลอ่ะ เบี่ยงออกจนรถออกจากตรงนั้นได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ปลอดภัยแต่ว่า พี่พระเอกเราก็ ยมเลยนะแบบไอ้แบบทุกออกไอซียูมันนอนข้างนอกแล้วก็ พี่นายเอกเราก็ร่างกายแทบจะแหลกเขาไปสิงมาแล้วอ่ะ สักพักก็มีพ่อของพี่นายเอกมาแบบ โอ้ฉากนี้แบบ ที่บอกอะบานมากประมาณ5 นาที10 นาทีได้ เป็นการเฉลยทั้งเรื่องเลย ว่าที่แบบว่าทะเลาะกับลูกแบบ ยังไงคือพี่เพจก็ถามพ่อกับลูกเหรอเงี้ย แกก็แบบสามบอกมาว่าก่อนหน้านั้นนู่นนี่นั่นอ่ะแกก็ไป หาลูกกับแฟนที่อยู่ด้วยกันน่ะซื้อเบียร์ไปผมเป็นลังเลยไป6 ขวดมา6 ขวดใจอ่ะแล้วซื้อนู่นซื้อนี่น่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับ ไปเผื่อเอาไปเผื่อแล้วก็ ในเรื่องผมก็ไม่รู้ ว่าแกซื้อของอาศัยนี่เลยก็ได้ครับคือผมเป็นคนใส่มีถุงว่าเอ้ยพี่ใส่นี่เนี่ยผมก็ไม่เอะใจอะไรแล้วเฉยๆ แต่พอพี่ได้เอกบอก เราก็รู้ว่าอ๋อคือพี่เอกในเรื่องแกเป็นคน รักโลกลดโลกร้อนแล้วก็รณรงค์พวกอย่างเงี้ย แกไปเก็บขยะแกไปดูนี่นั่นแล้วที่พ่อแกคือประหยัดถุง แล้วก็เอาเหมือนเอาถ้วยไปใช้เองแบบมันผมเอาข้าวกล่องไปอย่างเงี้ยเอาช้อนเอาส้อมไป คือเราไม่ต้องเปลืองกล่องไม่ต้องเปลืองกระดาษหรืออะไรต่างๆเราเรียกแบบล้างแบบใช้กลับได้วนซ้ำได้ไง ก็เลยแบบพอมาเล่าโอ้โหคือพ่อปากก็บอกว่าไม่ชอบไม่อย่ามาพูดเรื่องนี้นะฉันไม่อยากมีลูกเป็นแบบเหมือนกับ มันเกลียดโต๊ะอะแบบไม่ชอบไม่ชอบเนี้ย แต่ที่คือมันบิดออกไปคือแกไปเห็นแฟนลูกที่ขึ้นไปรอ เห็นแฟนลูกนอกใจ แล้วมันก็ตัดมาว่าลูกจะขอแต่งงาน แล้วแต่งงานกับ คนเนี้ยพ่อก็เลยแบบไม่ยอมไม่ให้ที่ไม่ให้คือไม่ให้แต่งกับไอ้เหี้ยนี่แต่ไม่ได้ให้มึงเยอะแต่งไม่แต่งกับใคร แล้วลูกก็เลยบอกโหพ่อรู้ไหมว่ามันกว่าจะ แบบรวบรวมความกล้าได้มันยากใช่ผมแม่งอึดอัดนะเหมือนเราจะบอกว่า แบบ เออ แบบแม่ผู้ติดยาอย่างเงี้ยมันก็ด้านมาแม่ผู้ดูดบุหรี่อย่างเงี้ย ตอนเด็กๆอ่ะมันก็โถทำพ่อแม่ใจสลายนะแบบ พ่อ หนูท้องอย่างเงี้ย มันก็ยากนะแต่ลอยหน้าลอยตาตอบแบบมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเรากลัวความผิดเรากลัวอะไรแต่ที่อยากไม่กล้าพูดแบบเนี้ยเหมือนการเรื่องพูดแบบพันเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันว่าแต่ขอแต่งงานแล้วก็เจอแบบเหมือนพ่อพูดแต่พ่อเขาบอกว่าพวกกูไปเห็นมากูอธิบายไม่ได้ไงพ่อก็บอกอ่ะแล้วก็ คือพ่อแกเลิกคิดเรื่องนี้มาแล้วแกเห็นลูกทำไมก็ทำที่แกทะเลาะกับอาม่าไงแล้วแบบว่าอาม่าก็บอกโหลูกก็น่ารักอะไรมันแบบนี้วะ แต่แกคือแกไม่คิดอะไรตั้งนานแล้วแกยอมแล้ว แล้วก็ พี่ก็บอกว่าแล้วถ้างานแต่งอาจจะยอมนั่งของฝั่งเจ้าบ่าวไหม โอ้โห กูเสียงกูบี้มานานแล้วพอถอนเนี่ย แบบขยักหน้าแล้วก็กอดกันนะแล้วก็ร้องไห้กูร้องด้วยเลยทีนี้ ร้องกันแบบโอ้ย แล้วคือตอนจบ feel แบบ service สุดๆคือตอนจบมาเป็นครอบครัว ทั้งอาม่าทั้งพ่อของแม่เอกก็ติดต่อมาแล้วพระเอกก็เรียนไอ้นี่น้องหมาตัวนั้นอะอยู่ในบ้านแต่ก็มีวิดีโอคอลคุยกันมีนัดไปทานข้าวกันคือเราจะได้รู้ว่าอ๋อหลังจากเขายังติดต่อกันนะแบบโลเจ๋งมากแบบ ไอ้ที่ผมเล่าในเชิงของ relation นะที่ทำให้ผมแบบ เป็นแบบเหมือนแบบชิรุชิมันไม่แปลว่าอะไรนะรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์นะแปลถูกป่ะนะภาษาญี่ปุ่น เราก็รู้สึกว่าโห เจ๋งแต่ในเรื่องคือเขาบิดมานะนางเอกไม่มีนะ นางเอกไม่มีนะเพราะนางเอกเป็นตัวร้ายเป็นฝ่าย โคตรดีอ่ะคือผมบอกไว้ใจไม่ได้หนังไต้หวันอ่ะเดี๋ยวนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วก็ คือว่าเรื่องนี้น่าจะทำตอนช่วงที่กฎหมายผ่านไว้ทสมเท่าเทียมผ่าน ผมน่าคิดว่าตอนนั้นนะสมรสเท่าเทียมผ่านหน้าตอนนั้น ก็เลยแบบมีเรื่องนี้มา โอเคประมาณนี้ค่ะเฮ้ยผมรีบนอนนะผมอาจจะไม่ได้เว่นเมอร์นะ โอเคขอบคุณที่ทุกท่านนะคะที่ติดตามเราดอกนัมเบอร์เอาไปค่ะโอ้ยรีบเกิน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังการสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ